เอาละสิละเอาละสิละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกับแต้วนะคะสุริยพรพาณิชย์นะคะ วันนี้ขอแต้วขออนุญาตนะคะมาแนะนำนะคะ ธุรกิจดีๆนะคะให้กับทุกคนนะคะ นะ แต้วไม่อยากให้ทุกคนลำบากนะคะอยากให้ทุกคนสบายทำง่ายๆสบายๆนะคะ สั้นๆง่ายๆสบายๆนะ ค่ะตอนนี้ก็แต้วทำธุรกิจ indeem อยู่นะคะ indeem กรุ๊ปจำกัดนะคะ ประธานบริษัทก็คือคุณก้องนะคะอัครรัตน์นิติพลนะคะรายการนะเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ทุกคนนะเคย เคยชมรายการนี้ไหมคะช่อง Workpoint นะคะ นะคะ รายการเนี้ยสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเลยนะคุณก้องนะคะสัมภาษณ์นะคะนักธุรกิจที่สำเร็จนะคะ มามากมายนะกว่า สองพัน คนเลยนะคะก็มาเปิดนะคะธุรกิจ indeem นี้ขึ้นมานะคะก็เพื่อให้ผู้บริโภคนะคะคือ indeem นะเป็นแพลตฟอร์มนะ ออนไลน์นะที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะในยุค สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะในยุค work from home นะคะในยุคโรคระบาดตอนนี้นะคะคือ indeem นี่ไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะคะตั้งแต่สถานการณ์โควิดมานะ แต่จะยิ่งเติบโตขึ้นนะคะตอนนี้นะคะ สามารถที่จะทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยนะคะนะคะ indeem นะคะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะมีรายได้ทุกช่องทางมีหลายช่องทางเลยนะคะนะคะ ไม่จำเป็นนะต้องขายนะไม่จำเป็นต้องตื้อง้อขอแต่อย่างใดเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้านะเรานะลงทุนนิดเดียวแค่หลักพันแค่นั้นเองนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้นะ ต่อเดือนนะคะ หลักหกหลักเจ็ดหลักได้สบายๆเลยนะคะนะแต้วก็เป็นคนหนึ่งนะคะได้ผลกระทบนะคะจากสถานการณ์นะคะ โรคระบาดนี้นะแต้วก็เลยจึงเปลี่ยนผันเปลี่ยน นะคะมาเป็น ทำธุรกิจออนไลน์นะตอนนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะตอนนี้สนุกง่ายๆสบายๆนะมีอิสระภาพนะคะทางการเวลานะไปไหนก็ได้สบายๆตื่นตอนไหนก็ได้ทำตอนไหนตอนไหนทำที่ไหนก็ได้ ขนาดอยู่บนเตียงนอนเรานะคะ ก็สามารถทำได้นะทุกที่ทุกเวลานะแล้วแต่เรานะอยากหยุดก็หยุดอยากทำก็ทำนะอยากไปเที่ยวไหนก็เที่ยวนะอยากกินอะไรกินนะโอ้ยมันสบายตอบโจทย์เรามากๆนี้ก็เลยอยากมาจะแนะนำนะทุกคนนะคะคือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะโชคดีมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักลิงก์ใต้โปรไฟล์แต้วได้นะคะนะคะ นะคะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย